สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาจัด ยี่สิบ อันดับแบรนด์มือถือที่มีรุ่นออกมาแล้วมากที่สุดในโลก ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะมีรู้จักมั่งไม่รู้จักมั่ง แล้วผมก็จะบอกประเทศนะผมว่าประเทศนั้นว่าแบรนด์นั้นถูกผลิตขึ้นที่ประเทศอะไร ก่อนที่จะไปดูกันนะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ด้านล่างคลิปนี้กันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบอกไว้ณที่นี้นะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแน่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ ยี่สิบ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่คุณผู้ชมต้องรู้จักกันอย่างดิบดีเลย กับแบรนด์ Apple ซึ่งแบรนด์ Apple นี้เป็นของสหรัฐอเมริกา มีรุ่น iPhone และ iPad ออกมาแล้วรวมทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด รุ่น อันดับที่ สิบเก้า นะครับผมก็ยังคงเป็นแบรนด์ที่ยังโด่งดังอยู่ในประเทศไทยเรากันเลยทีเดียว นั่นก็คือ Xiaomi เป็นของประเทศจีน มีรุ่นออกมาแล้วทั้งหมด แปดสิบเจ็ด รุ่น อันดับที่ สิบแปด แบรนด์มือถือ Next ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักกัน ซึ่งเป็นของประเทศจีนอีกแล้ว ซึ่งมีรุ่นออกมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบหก รุ่น อันดับที่ สิบเจ็ด แบรนด์มือถือรุ่น Acer ซึ่งเป็นของประเทศไต้หวัน ซึ่งมีรุ่นออกมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด รุ่น ซึ่งห่างกับอันดับเมื่อกี้แค่รุ่นเดียวเท่านั้น เราก็มาต่อกันด้วยอันดับที่ สิบหก กันเลย กับแบรนด์ แซด วาย คิว เป็นของประเทศจีนอีกแล้วครับผม ซึ่งก็ห่างกับอันดับเมื่อกี้แค่รุ่นเดียวเท่านั้นก็คือ เก้าสิบแปด รุ่น อันดับที่ สิบห้า นะครับผม เป็นแบรนด์ Alcatel เป็นแบรนด์ของประเทศฝรั่งเศส ทำโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย รุ่น อันดับที่ สิบสี่ แบรนด์ Sony ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ทำรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย กับอีก สาม รุ่น ต่อไปอันดับที่ สิบสาม นะครับผมก็เป็นโทรศัพท์รุ่นของผมเอง ผมกำลังใช้ตัดต่อคลิปนี้อยู่เลย รุ่น vivo เป็นของจีนอีกแล้วครับผมแน่นอน ซึ่งก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยเราเลยเหมือนกัน ซึ่งก็ได้มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก รุ่น มาต่อกันด้วยอันดับที่ สิบสอง Oppo ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ขายดีที่สุดด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เป็นของจีนอีกแล้วครับ ซึ่งก็ได้ทำโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่น ต่อไปอันดับที่ สิบเอ็ด แบรนด์ Lenovo เป็นของจีน ซึ่งก็ได้ออกรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น อันดับที่ สิบ นะครับ ก็เป็นของแบรนด์ ASUS ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้เลย ใกล้เคียงกับประเทศจีนเลย ไต้หวัน ซึ่งก็ได้มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วจนถึงวันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่น อันดับที่ เก้า ต้องยกให้กับแบรนด์ เอช ที ซี ซึ่งก็เป็นของไต้หวันอีกแล้วครับผม ก็ได้มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก รุ่น อันดับที่ แปด นะครับผม ก็จะมีแบรนด์โทรศัพท์ติดมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นแรก ที ดับเบิลยู แซด เป็นของประเทศไทยเรานี่เอง กับอีกรุ่นหนึ่ง Sony Ericsson ก็เป็นของประเทศสหราชอาณาจักร หรือก็คืออังกฤษนั่นเองครับผม ซึ่งก็ได้มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รุ่น อันดับที่ เจ็ด เป็นแบรนด์โทรศัพท์รุ่น G-Next เป็นของเกาหลีใต้ ซึ่งก็ได้มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รุ่น มาต่อกันที่อันดับที่ หก ครับผม แบรนด์โทรศัพท์ หัวเว่ย มาจากประเทศจีนครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ขายดีที่สุดในโลกเลย ก็มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ รุ่น มากันที่อันดับที่ห้าครับผม แบรนด์ Motorola เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ ก็ได้มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วทั้งสิ้น สามร้อย สิบสาม รุ่น อันดับที่สี่ครับ คุณผู้ชมก็อาจจะรู้จักกันอย่างดิบดี กับแบรนด์ แอล จี ซึ่งเป็นของเกาหลีใต้ มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้ว สามร้อยสามสิบเอ็ด รุ่น อันดับที่สามครับ แบรนด์โทรศัพท์ มือถือ iMobile ซึ่งผู้ผลิตก็คือประเทศไทยเรานี่เองครับผม คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักกันก็ได้ แต่ว่ามีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วมากถึง สามร้อยเก้าสิบเอ็ด รุ่น มากันที่อันดับที่สองรองแชมป์ครับผม กับแบรนด์โทรศัพท์โนเกีย มาจากประเทศฟินแลนด์ ซึ่งก็ได้ เป็นรุ่นที่เคยดังตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันครับผม แต่จนถึงวันนี้นี่ก็ยังมีรุ่นโทรศัพท์ออกมาแล้วไม่หยุดหย่อน ซึ่งมีรุ่นโทรศัพท์รวมทั้งหมด สี่ร้อย เจ็ดสิบสาม รุ่น แต่ก็ยังห่างกับอันดับที่หนึ่งอยู่พอสมควรเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับผม คงไม่ต้องอธิบายให้ละเอียดมากเพราะคุณผู้ชมต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน กับแบรนด์ซัมซุง เป็นของเกาหลีใต้ครับผม มีรุ่นโทรศัพท์ออกมาโคตรเยอะ เจ็ดร้อยสิบห้า รุ่น โอ้โห ทั้งขายดี ทั้ง โทรศัพท์ก็ออกมาเยอะสุดยอด เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปที่ผมนำมาให้ชม ข้อมูลมีการผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษด้วยนะผม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรที่จะ มาติชมผมก็สามารถคอมเมนต์ในที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผม อยากให้ผมทำคลิปแบบไหน ก็สามารถบอกแสดงความคิดเห็นกันได้ ใต้คลิปนี้เลยครับ ก่อนที่จะ ไปกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนเว็บไซต์ข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปหาดูโทรศัพท์ใหม่ๆก็สามารถไปหาได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะผม บ๊ายบาย